ผ้าเรื่องนี้เนาะ นั่นละ ขั้นบ่บอกว่ากับบ่ได้ม่วนตัว
มัดจำนายธนิพลจ้ะปู่
ครับปู
นายทั้งนี้คงแก้วกันยาของมัดจำเด้อครับบักหลาน้อยคือไปหาปูอยู่เด้อพร้อมตรงนั้นบักขามไงป้าคือเด้อบักหลาพ่อได้หลายลูกนะ
ขอมือขอตืมอีกจ้ะปู่ จะเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าจ้ะ
ว่าพ่อ เอาร่างกายเลยว่ะ
จ้ะ
ขอราวปู่เนี่ยค่ะ คือไปร่าวจังไง มาเอาอีหยังโอ้คือตื้ม
จ้ะได้เล่ากับสิตื้มต้นอีกจ้ะปู่
คือตื้มต้นบักขามครับให้ได้ต้นง่ายๆขึ้นแล้วครับ มือขอมาจำไว้เพราะว่า1,000 บาทว่าทางว่าบักหลาหน่อยเพิ่ม เนาะคือเอาตื้มว่ะ
พันสิบ
คือเอาไปมือแรงว่ะ
ครับปู
จะไป เที่ยวประเทศต่างดาวว่ะ
ครับไปเที่ยวประเทศต่างดาวปู
เอารถแดงพ่อไปคือกัน
เอารถแดงไปมา
รถแดงนั่นบ่ปู
คนคงจักหลายคือ
ครับ
เอารถแดงปู่
วันนี้เอารถพ่อไปเขาต้อนรับอย่างดีเด้อ
ครับปู
ต่างประเทศเขาว่าผ่านไปเลยถ้ารถถูกไปเลยเขาวางขึ้นเรื่อยๆตามไปแล้วบอกหลาเด้อข้างอยากมาหาพ่อมาจัดไป
ครับ
มาขึ้นทำมันท่านรถก็ได้ แต่ว่าขึ้นบ่ท่านขึ้นช้าบ่ได้เด้อเนาะโอเคนะลูกนะธนพลนะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆอีนางก็กอดเขียนไม่ทัน
จ้ะปู่
คนมาเยอะๆเข้าใจอยู่ FC ผ่านทางช่องบักเสียอีกไหม นางธิดา หารพันธ์ขอถวายองค์ปู่1,000 บาทเอาหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญมา
ถวายน้ำจ้ะปู่
ให้บ่เอิญเอาก็บ่ว่าหรอก
มาอะไรดูโฟจ้ะปู่
คันบ่เอิญก็บ่ได้หรอกน้ำก็ได้ นางมาได้ดูปู่ซื้อน้ำถวายองค์ปู่50 แผ่นเป็นเงิน2,000 บาทร่วมข้างสะสมข้างบุญด้วย1,000 บาทรวมเป็น3,000 บาททั้งคือทั้งมันก็คือจะพ่อรู้จัก
<laughs>
นางมาได้ดูปู่ขอให้มือครบมือราบมือครบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ รวยน้ำใจเนาะของอีนางมาได้ดูปู่เห็นไหม คือขัดและอดทนเนาะ
มีติ๊บด้วยนะจ้ะปู่
อันนี้วันเกิด <coughs> อวยพรวันเกิด <coughs> นางอาภา บูรเจริญใช่ไหม
ครับผม
ถวายองค์ปู่1,000 บาทสงใช้ลายมือบักเขียอื่น โอ้เขียนเหมือนไก่เขียเลย ไก่เขียก็ยังดีกว่านี้ ไม่ครู200อีก100วัน100หน้าน้อย100ไม่ต้องเอาหรอกเอาไว้นี่ละ นั่งหนักเราบุกจะทำงานไม่ต้องเอา
เออไม่ต้องเอาเลย
เข้าใจ บอกเขียนเอกก็เหมือนกัน ในฐานะที่เขียนหนังสือไม่ละเอียด มันงงอุ้ยปื้อ ถ้าไม่ใช่ปู่ตาดูเองนะไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาสักคน
ปกติโอเคจังเนี่ย
โอ้ยเพราะว่าเกิดจะรุ่งแรงหลายว่าค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. น่าเห็นไหมพ่ออวยพรให้
เกิด17ออก17
ขอให้นางอาภา บูรเจริญให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญติ๊บพ่อเอาหมดเนาะโอเคนะลูกนะ
ครับปู
บอกแล้วบอกแล้ว แต่ให้พ่อจ่ายคืนถ้าพ่อจ่ายคืนมันจะได้อยากได้เปล่าๆเนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขือเอกขอบแหวนชื่อมาเดิมนางชนิตาจากว่าอีนางคือเขียงงอีกแล้วจากว่านี่
จักรวาลนิดจ้ะปู่
จักรวาลนี้ใช่ไหม
จ้ะปู่
ช่างเดินนรกสวรรค์ขอถวายองค์ปู่2,000 บาทนางชนิตา ขอให้อีนางหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมางวดถึงมาให้เอา90หน่อยนะลูกนะเอามาอย่างว่าทั้งเราว่าทั้งบอก
เอา90
เอาอย่าง
เอาเข้าสู่
เอางงเหมือนกัน
<laughs>
เอาความว่ารู้เรื่องไหมโอ้ทุกใช้ว่าตาได้คือว่าว่าทั้งเราว่าทั้งเรา บอกแค่เดียวเท่านั้น ป้า
ครับ
บอกแค่ นายเอกชัยพวงหูงานพร้อมกับอีนางวิไลวันก่อร่วมถวาย กับประเทศอีกสองคน ต้นมะขาม ร่วมช่างแดงสวรรค์นรกร่วมช่างนรกสวรรค์มาจากโอ้เรากลับกันนี่เนี่ย
จ้า
กับโอปู10,000 บาทให้ไม่คูณ2,000ให้ขายเฮือน1,000ขายเฮือนได้วะ
ได้จ้ะปู่
ว่า ยังโอ้อยากมาทำงานใหม่โอ้อยาก1,000งานว่า บ่หักบ่หักไป นั่งหนักว่าเยอะเยอะเยอะ ยืมแตงโมว่ะยืมกับแตงโมเอาฉีกไปขึ้นกันแล้วลูก
จ้า
สาธุปู
เอาไปอีกแล้ว มาหาเรา
ของใครอีก
ครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ว่ะ
จ้าปู่
เอามาคู่จับบาท
ของมันคู่2,000จ้ะปู่
อยากพัดลงไปเลย
เดี๋ยวเลย
ทำบุญในตัว ไม่คู่จะปอดเนาะเอาเด็กเกี่ยวเก่ามันใช้ตัวเงิน ขอให้นายเอกชัยพวงหูงานพร้อมกับอีนางกอกอยวิไลวัน ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะลูกนะ
จ้าปู
ต่อไปถ้าอยากเป็นตัวอย่างที่ดีต้องดกกว่านี้นะลูกนะ
สาธุสาธุ
จ้าปู
โอเคไหมลูก
จ้าปูมีรอบสองจ้าปู
มีไหม
มีจ้า
มีจริงๆเนาะ
จ้ามี
โอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้นะลูกนะจัดให้เอาไปแล้วโอ้ยกำลังดีนะนี่นะลูกนะดีดี
จ้าปู
บักแค่เอกต้มไปคือเราบ้า นั่งมาเขาก็คือเขา
ครับปู
นั่งกอยมือใช้ง่ายเรื่อง
ครับ
นั่งบักเผาก็ได้กินนั่นเขานั่นนะเขาเปิดเคมาก
ครับปู
เขาเปิดเคอื่นนั่น
ครับ
ดีเมื่อทุกอย่างคือแนวเรื่อง แม่รู้แม่ถึงว่ามือจะถือเขาก็ถือมากเรื่อง
ครับ
ใครเลยดูแบบแต่ว่าบ่ด่างถวย
แม่งค่าเฮียนล้างถ้วย
โอ้ยพ่อหัดติ๊บดูแบบจะบอกความหมาย เพราะว่าความจริงมันว่าเป็นชื่อว่าตายคือ แม่ว่าเรื่องเพราะว่าได้เบาผิวว่าแม่ว่าเรื่อง
ครับปู
มาช่างเป็นช่างชื่อเนาะ อีนางก็ก่อยเอาอย่างนี้
จ้าปู
จะทำต้นมาเมื่อไหร่
ได้อีกก่อนจ้าปูได้
งานราคือถาม
มื้ออื่นจ้าปู
หายมือแข็งมือนี่ค่ะนี่
จ้า
แต่ว่าขั้นว่าเสียหายว่าชื่อหนึ่งพอถือรอก่อนนะ
เออ
ถือเฮ็ดมืออื่นบ่
จ้าเฮ็ดมื้ออื่นแล้วก็ให้ติ๊บนางรำมื้อนี้นำเด้อจ้าปู
ลูก
ก็หูแล้วมันคนละวัก
ลูกให้ติป
จ้า
นั่งมา
ไม่รู้ว่า
เอาอย่างนี้วักต่อไป
จ้า
มือวักผอมดื้อ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ วันนี้
เสียงโทรศัพท์
ให้ติ๊บคนละ18ใช่ไหม
จ้าปู
วันหน้าบัตรคือเฮ็ดตรงบักขามมามืออื่นไหมวะ
จ้าปู
พอสิหายไปเลย90
จ้าปู
บ่มา90ไป90นะ
จ้าปู
จากไปบอกแค่เต็มชื่อ รอบเที่ยงรอบบ่ายรอบค่ำรอบแรง
บอกเที่ยงบอก
แม่มัดบัตรทุกรอบเลย มาออกดูไหม
ครับ
คือจังไงแม่บอก
ครับ
ครับปู
มันก็ได้แค่นี้ แม่บอกง่ายอีนั่นใครอย่างเก่งๆหูจักได้พอเบาจบรีบเลย หูจักความก็อีนั่ง อีนั่งหนักน้อย ว่าเป็นชาติจังไงเท่า ว่าหา ใครจะอีนั่งขายเหี่ยแล้วคือมันก็ได้อีนั่งขายเหี่ยนี่ คือว่าแค่ละ
เสียบติปู
กัด
หวานนะจนแหกคอ หวานก็อีนั่งหนักหน่อยเรื่อง
เป็นต้องเปลี่ยนหนาเนาะปู
แม่ นี่แหละเอาคนจะเสือมาเรื่องไหนเพราะเจ้าคนหนาบุญมาแล้วบัดนี้
นาลิ้นน้ำมะพร้าวกับนาเป็นตาฮักเด้อปู
แม่ หนาอีนั่งหนักมาทั้งบูด
หน้าเหี้ยน
น้ำบักพร้าวกับบูดน้ำให้เพราะว่าอยากทั่วคือเขาอดเอา อีนั่งขายเหี่ยหนังเรื่องเธอ เนาะ แม่อีหรือเรื่อง โอ้ยหน้าบูดหน้าขึ้นบ่เชื่อ
บ่กล้าเฮียนเฮ็ดอันทายใบบุญทุกปู่
แค่ ดื่ม
ครับปู่
หน้าค้างเหนือให้นางแขกมือ แต่พวกหนาอีนางใบบุญ
ครับ
อีนางค้างเหนือน่ะโอ้ยเขาหน้าตาชาสวยเกินไปแล้วยืมหาเปรียบเทียบเนาะ ข้างแถวผู้งามก็รอเด้อ แต่งโสมเห็นทรงผมบ่สวยโกโก้เรื่อง
ครับ
บ่คือได้เด้อเป็นกองเชือกคือเป็นกองมาเรื่อง กองก็ทั้งหัว มันเป็นแค่อย่างเงี้ยเนาะ ช่วยจะใจเนาะ
ครับปู่
เบ้าให้มันถือก็คือเบ้าก็ถือน่ะช่างถือไม้ปากเลย ไม้ปากอีหลีเลย ก็ไปหาว่าเมียเขาถือได้
ผู้ห้ามแล้วนะครับปู่ตาหักเนาะ
ก็จะหักก็เสือเป็นกองเออ
เรื่องเป็นกวาง
หันช่างถือไม้ปากนะลืมจักบอกช่างถือถึงไม้จักบาท
ครับ มาจากบาทครับปู่
เพราะว่าปากยืมกวงท่านเหลือเกินแต่ไม้หลายเกิดกูได้ ลืม
ครับ
ไม้หลายบาทอยู่ที่ลืมไม้ปากลืม
ครับปู่ ครับ
ไม้ตอนทั้งมือแรงพอแล้ว
ครับผม
ไปกินข้าวปลาผู้ใหญ่บ้านก็ลืมเบา
ครับ
ไปกินน้ำเย็นเขาว่า
ครับปู่
ไม้ปากทั้งเคยว่าจะเอาว่าเอาแพงดอกกันเองว่าท่าน เอากับลืมนะเอาจัก19 บาทว่าท่าน
19 บาทติปู่
ได้แค่นั้นนะลืมเอาละเนาะ
ครับ สาธุสาธุครับปู่
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้แล้วแม่ แม่อันนี้